ครับกราบขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน วางมือลงนะ ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะครับโดยทุกวัน ที่เรามีพิธีในการถวายภัตตาหาร ส่วนหนึ่งพี่น้องทางบ้านก็ติดตามนะครับร่วมอนุโมทนา แล้วก็เป็นห่วงเป็นกำลังใจ ก็อยากให้ญาติโยมได้เห็นภาพ ได้มีส่วนร่วม ในการเดินทางถึงแม้ว่าจะไม่ได้มา แต่ญาติโยมก็ถวายการอุปถัมภ์ ด้วยการทำบุญด้วยการโอนปัจจัย หรือว่าส่งสิ่งของอะไรที่ ดูแลคณะสงฆ์ในการเดินทาง ก็อยากให้ญาติโยมได้เห็นภาพด้วยได้ชื่นชมอนุโมทนา แล้วก็ให้มีความรู้สึกเหมือนกับ ได้ร่วมเดินทางเป็นกำลังใจ อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วย ก็เลยอยากให้มีพิธีส่วนหนึ่งนะครับ ได้เห็นภาพ แล้วก็ฝากข้อคิดข้อธรรม วันละเล็กวันละน้อย เหมือนกับเป็นเครื่องเตือนใจ แล้วก็เหมือนกับเป็นกำลังใจ เหมือนกับเป็นแสงสว่าง หรือว่าเป็น แนวทางในการที่จะนำไปประพฤตินำไปปฏิบัติ อันนี้ถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราด้วยนะครับ กำลังใจนี่เป็นเรื่องสำคัญมากในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ย มีอุปสรรคมีปัญหา สารพัดนะครับ ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ แม้แต่คนที่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อม ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิต เหมือนกับจะไม่ทุกข์ ไม่ยากไม่ลำบาก เพราะว่าด้วยฐานะที่ร่ำรวยก็ดีด้วยเกียรติยศชื่อเสียงก็ดี อันนี้ถ้าเรามองแบบภายนอก ก็เหมือนกับชีวิตมีความสุข แต่ละ ความสุขมาก แต่ว่าข้างในบางคนก็เหมือนมีความทุกข์มาก ยิ่งมีภาระมาก ยิ่งมีเกียรติมียศมาก หรือว่ามีธุรกิจกิจการมาก สิ่งที่ต้องรับผิดชอบมากก็เพิ่มขึ้น การที่จะต้องแบกรับภาระในการดูแลก็ดี บริหารจัดการก็ดี เรียกว่าแรงเสียดทาน ในการที่ต้องได้รับ ในความรู้สึกที่ บางครั้งก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด ทั้งในส่วนตนเองก็ดี คนอื่นก็ดี ถูกใจไม่ถูกใจ อยู่ในโลกธรรม คือมีความสุขก็มีความทุกข์ มียศก็เสื่อมยศ มีลาภก็เสื่อมลาภ มีคนสรรเสริญ ก็มีคนนินทา มีคนรักก็มีคนชัง อันนี้เป็นธรรมดาโลก หลายคนชีวิตดูเหมือนมีความสุข แต่ว่าบางครั้งเขาก็ยังต้องการกำลังใจ ความลำบากทางกายอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่บางคนสบายกาย แต่ว่าทุกข์ใจก็มีนะ นอนในห้องแอร์ ขี่รถคันสวยๆงามๆ แต่ว่าจิตใจเร่าร้อน จิตใจถูกความทุกข์ ถูกความรู้สึกที่บีบคั้น บางครั้งก็ต้องหากำลังใจ การแสวงหาทางโลก ถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จ พุทธเจ้าจึงสอนให้เราทั้งหลายไม่ประมาท ทำอย่างไรจะให้ชีวิตเรานี่ สามารถเดินทางควบคู่กัน สำหรับฆราวาส ทางโลกก็ต้องทำ คือทำหน้าที่ ในการดำเนินชีวิต เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะให้เกิดความสุข ทั้งตนเอง ทั้งผู้อื่น ทางโลกก็ต้องทำ ทีนี้ทางธรรมก็ต้องสร้าง ทางธรรมก็คือที่พึ่งทางจิตใจ ที่พึ่งที่ไม่ต้อง ไม่ต้องอาศัยวัตถุมาก แค่คำพูดสั้นๆ แค่ความรู้สึกที่สื่อออกไป เวลาได้ไปทำบุญ เวลาที่เราได้ถวายอาหารสิ่งของดูแลพระสงฆ์ เวลาเราได้รับกำลังใจจากครูบาอาจารย์ บางครั้งมันเหมือนเป็นยา ที่รักษาใจ บางครั้งเหมือนเป็นน้ำทิพย์ ชโลมจิตใจ พอที่จะให้ เบิกบาน หรือว่ามีที่ที่จะให้จิตเนี่ย ได้พักผ่อน มีที่ที่จะให้จิตได้มีความสุข ความสุขที่มีคุณค่า ความสุขที่ไม่เป็นโทษ คือความสุขจากความดี คือความสุขจากธรรม ฉะนั้นทางโลกที่เราต้องสร้าง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ทางธรรมที่เราต้องทำ ในการที่เราจะสร้างบุญสร้างกุศลคุณงามความดี เพื่อให้เป็นที่พึ่งของจิตใจ เพื่อให้เป็นที่พึ่งในอนาคต ในส่วนที่เราจะต้อง เดินทางไปสู่ภพหน้าชาติหน้าก็ดี ฉะนั้นวันนี้พวกเราทั้งหลาย เรามาสร้างกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน ด้วยการที่เราได้แสดงออกถึงความเคารพ ความรัก ความห่วงใย ความปรารถนาดี ในการที่จะส่งเสริมกัน ในการที่จะให้เกิดพลังใจ กำลังใจ ในการที่จะไปดำเนินชีวิตฟันฝ่าปัญหาอุปสรรค หรือว่าโรคภัยไข้เจ็บของแต่ละคน ที่มีอยู่ในร่างกายในสังขารสุขภาพ บางคนมีเงินนะ แต่ว่าโรคภัยบางอย่างมันรักษาไม่ได้ เงินมันไม่สามารถช่วยได้ ก็เลยต้องอาศัยกำลังใจ จากครูบาอาจารย์ให้เกิดกำลังใจ ในการที่จะอยู่กับความทุกข์ ในการที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา ให้สามารถที่จะอดทน หรือว่าต่อสู้กับสิ่งเหล่านั้นให้ผ่านพ้นจนไปสู่ความสำเร็จความเจริญ หนึ่งคือกำลังใจ สองพลังใจเนี่ย พลังใจที่เราได้รับจากครูบาอาจารย์ที่เราได้เรียนรู้ได้ศึกษา อันนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าชีวิตของพวกเรานี่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ไม่สามารถที่จะช่วยกันได้ตลอด บางครั้งเราได้กำลังใจนะ แต่ว่าถ้าบางครั้ง กำลังใจมันหมด หรือว่าบุคคลที่เรามีความเคารพ หรือว่าบุคคลที่ให้กำลังใจเรา ไม่ได้อยู่กับเรา ไม่ได้พูด ไม่ได้คุย ไม่ได้ให้กำลังใจ เราจะต้องสร้างพลังใจ ให้กับตนเอง ในการที่จะรองรับปัญหาความทุกข์อุปสรรคอะไรต่างๆ ที่เราจะต้องอดทนต่อสู้ จึงมีคำหนึ่งที่น่าคิดมากนะ อัตตสรณา อัตตทีปา เธอจงมีตนเป็นที่พึ่ง เธอจงมีตนเป็นสรณะ ชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย จะมีคนรักเรามากขนาดไหน จะมีคนช่วยเหลือเรามากขนาดไหน อะไรอะไรสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าชีวิตนี้ เราอยู่ใต้กฎของความเป็นจริง คือความไม่เที่ยง ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราได้ตลอด ไม่มีอะไรที่เราจะสามารถที่จะเอาไปด้วยได้ตลอด เพราะว่ามันไม่เที่ยง ชีวิตวันหนึ่งเราต้องพัดพรากจากกัน จะเป็นคนที่เรารัก จะเป็นคนที่เราเกลียด จะเป็นคนยังไงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตที่เราคิดว่าที่สุด เป็นที่พึ่งเราที่สุด ดีกับเราที่สุด ฝากเป็นฝากตาย ฝากว่าวาระสุดท้ายจะได้เป็นที่พึ่ง อันนี้ให้เราได้ได้ทำความเข้าใจ แล้วให้เราได้เตรียมตัว เตรียมใจ ว่าที่สุดแล้วชีวิตของพวกเรานี่จะต้องพึ่งตนเอง จะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานทรัพย์สมบัติมรดกทุกอย่าง สุดท้ายเราจะต้อง มีพลังใจให้กับตนเอง บางครั้งบางคนนี่ ไม่ต้องถึงว่าจากตายนะ จากตั้งแต่เรายังอยู่ด้วยกันนี่ บางคนเราจากเป็นชีวิตที่ต้องแยกย้ายชีวิตที่ต้องพัดพราก หรือว่าเราจะอยู่ด้วยกันได้แต่สุดท้าย ชีวิตเราก็ต้องตายจากกันซึ่งไม่รู้เลย ว่าเราจะตายจากกันวันไหนอาจจะยังไม่แก่ไม่เฒ่าก็ได้ อาจจะยังไม่สมควรแก่เวลาก็ได้อย่างที่เราเห็นเนี่ย บางคนรักกันแบบโอ้ยอยู่ด้วยกันแบบดีมาก แต่ว่าสุดท้ายบางคนต้องมาตายจากกันพัดพรากจากกัน ฉะนั้นชีวิตของพวกเรานี่มันไม่เที่ยง มันมีความทุกข์ เราจึงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราจะต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด รับผิดชอบชีวิตปัจจุบันให้ดีที่สุด อนาคตก็จะมีผล ที่จะให้เราได้รับความดีเหล่านั้นอย่างแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงต้องไม่ควรประมาทในชีวิตสร้างพลังใจนะ สร้างพลังใจให้กับตนเองให้เป็นคนเข้มแข็งให้เป็นคนมีความอดทน และสามารถที่จะนำตน ในทางที่ถูกต้องที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ในทางที่ดีงามที่เรียกว่าทางกุศล ถ้าเราสามารถที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้ร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลให้เราได้ไปพบกันได้ไปเจอกัน ใน สิ่งที่ดีงามในอนาคตจะในภพหน้าชาติหน้าหรือว่าใน ปีนี้ชาตินี้ก็แล้วแต่ละ เหตุปัจจัยแห่งความดีนี้ก็จะส่งเราไปพบกันในสิ่งที่ดีในสิ่งที่มีคุณค่า ฉะนั้นวันนี้ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน โดยเฉพาะวันนี้วันคล้ายวันเกิดโยมตู่สังวานกองดวง หรือว่าที่พวกเรารู้จักพ่อตีใหญ่ ที่ดูแลอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ ธุดงค์ก็ดีหรือว่าในส่วนที่วัด ตั้งแต่เริ่มต้นที่พระอาจารย์ที่พูดเบื้องต้นว่า หญ้าคาที่ พระอาจารย์ขนมาจากวัดไตรสิกขาจากสกล มาสร้างวัดอุทยานธรรมดงยาง ก็ได้คณะ โยมพ่อโยมแม่ทั้งพ่อตาแม่ยายแล้วก็โยมตู่เนี่ยแหละเอารถหกล้อ ขนหญ้าคาจากวัดไตรสิกขาพอพระอาจารย์บอกว่าจะกลับมาอยู่บ้านจะมาอยู่อุทยานธรรมดงยาง ในพรรษานั้นพี่น้องชาวหนองบัวซิมพี่น้องชาวกุจาน ก็พากันช่วยเกี่ยวหญ้าคา ในวัดไตรสิกขานะเกี่ยวแล้วก็มัดมัด บางคนก็ ทำเป็นไผ่ได้ก็ทำยังทำไม่ได้ก็เอาเป็นมัดขึ้นรถหกล้อโยมตู่ แล้วก็เอามาส่งพระอาจารย์ อันนั้นคือจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งในการสร้างอุทยานธรรมดงยางจนสืบต่อมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็ยังดูแลอุปถัมภ์เรื่อง อะไรหลายอย่างจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองปัจจัยพระอาจารย์ ขาดแคลนอะไรโทรไปบอกอ้าวดูโอนค่านั่นค่านี่เนี่ย อะไรสารพัดที่ไม่สามารถที่จะเอามาพูดมา อธิบายมากล่าวได้หมดสิ้น แล้วก็ยังสืบต่อไปถึงครอบครัวพี่น้องนะลี่นะบุ๋ม นะเบน นะหยาดหลายคนพี่น้องที่สืบต่อมาที่เป็นบุญกุศลเพิ่มพูนในนามจติธรรมส้มตำคกแตกก็ดีในนามกลุ่มล้านบีบี ที่เป็นธุรกิจหนึ่งที่เป็นส่วนที่ให้พวกเราได้เป็นเครื่องนำพาให้เกิดความสำเร็จเกิดความเจริญแล้วก็เอาสิ่งเหล่านั้น มาแบ่งปัน จึงมีสโลแกนที่ผมพูดได้ว่ามั่งมีดีแล้วก็แบ่งปัน คือชีวิตเราทำอย่างไรจะให้เกิดความสำเร็จเกิดความเจริญในการดำเนินชีวิต ให้ร่ำให้รวยให้มั่งให้มีแต่ว่าต้องอยู่ในพื้นฐานของความดี ได้มาด้วยความ ถูกต้องได้มาด้วยความดีความขยันความอดทน ได้มาแล้วก็ต้องดี ในการที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้เกิดความสุขกับตนเองเกิดความสุขกับครอบครัวกับบริวาร แบ่งปัน เพื่อแผ่ช่วยเหลือผู้ที่เกี่ยวข้องจัดสรรนำพามาในการที่จะอุปถัมภ์ดูแลพระพุทธศาสนา จึงเป็นข้อคิด ให้ได้นำไปเป็นเครื่องในการดำเนินชีวิตว่ามั่งมี ดีแล้วก็แบ่งปันความสุข ในการเป็นอยู่ร่วมกันก็จะเกิดขึ้นท้ายที่สุดนี้ขออ้างอิงอำนาจบุญกุศลคุณงามความดี อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดทั้งการเดินทางการประพฤติการปฏิบัติของพวกเราขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้ได้ส่งไปถึงผู้มีพระคุณของท่านทั้งหลายคุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ตลอดทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องผูกพัน ในการเป็นอยู่ในการดำเนินชีวิตขอให้ได้รับรู้ในบุญกุศลคุณงามความดีมีทุกข์ขอให้พ้นจากความทุกข์มีสุขขอให้มีความสุขให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอบุญกุศลนี้จงส่งมาถึงท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จความสุขความเจริญความรุ่งเรืองในการดำเนินชีวิตให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอพวกเราได้อธิษฐานจิต ถวายบุญกุศล ในส่วนนี้ถึงสมเด็จองค์พาที่กำลังประชวรอยู่ขอให้พระองค์ได้ทุเลาเบาบางจากอาการ ประชวร ได้ ฟื้นและหาย ในส่วนที่จะเป็นกำลังใจเป็น ส่วนหนึ่งที่ให้เกิด คุณค่าเกิดประโยชน์แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยขอพระคุณเจ้าได้อธิษฐานจิต ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนี้จงสำเร็จสมความตั้งใจสมความปรารถนาของท่านทั้งหลายของพวกเราทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ขออนุญาตบังสกุลนิดหนึ่งครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุญชันติเตสังอุปสมโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวาหังมริสามินัตถิเมเอทาสังสโย สาธุ ญาติโยมเตรียมตรวจน้ำรับพร ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา เพียนติโย วิวันจันตุสัพ โห วินาศตุมา ทรายโยสุขีเทคายุ ภวะอภิวันทนาสีเลสเนจังวุต ปัจจายโนจัตตาร มาวันตันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทปรโท โรวันนโทปฏิภาณโทสุขาสถาน เมธาวีสุขัง อธิการจันติอายุงทัตวาภรังวันนัง นโททิคายุยัสสวาโหติยัตถยัตปปัสสติเตภวตุสัพพมังการังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพ ทา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ขอสงฆ์ทั้งหลายได้รับทราบข้าวน้ำโภชนาอาหารที่ญาติโยมนำมาถวายเราจะพิจารณาเพื่อให้เป็นไปในการประพฤติปฏิบัติไม่ให้เป็นไปด้วยความมัวเมาลุ่มหลงเพื่อความประดับตกแต่งส่วนที่เหลือขอมอบคืนให้ญาติโยมบริโภครับประทานไม่ให้เป็นบาปเป็นกรรมให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลกับญาติโยมสงฆ์ทั้งหลายรับทราบแล้วก็จงอนุญาตอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเทอญ สาธุ